พี่
ใช่
เอามันเลย
มาตรฐานสากลเลยที่ตัวนี้เติม
เก็บไปหนึ่ง
เสร็จไปหนึ่งบ่ขึ้นเลยโอ้นี่นี่ข้อมันน่ะข้อมันมีโลอยู่
นั่นนั่นนั่น
เออว่าไรเด้ <laughs> โอ้ข้อมันเด้เด้เด้เออเขาแจมันน่ะ
แจ๋
ว่าแล้วต้องเอาออก
ตื่มกันเออบ่ได้
อืม
เออตื่มกันซื้อมาแพง
ข้อมันเป็นตะกั่วแห้งความเนี่ย
อืม
ข้อมันเสียหลด
สารพิษ
นี่
อันเดียวก่อน
มันเอาจากอันแผงข้ออันเดียววะ
นั่นแหละสองแหละ
สอง
บ่อยู่ไสละอันหนึ่ง
นั่นดี
บ่
บอกง่ายๆนี่ไหม
แต่ว่าที่ว่าสองนี่บ่
<laughs>
เออ
แม่นว่าสิเอาทั้งสองเด้แต่ว่าราคาได้ก็จังเสียทั้งสอง
โอ้โอ้มันเนาะ
ถ้าอันนี้บวกกับยางกับแผงข้อถ้าตกลงกันได้ก็คือว่าสิเอาเบิด
ทั้งสอง
บ่โอ้
ทั้งยางทั้งยางในทั้งยางนอก
ถ้าไปได้ก็สิเอาทั้งสอง
บ่แพงหรอกบ่แพงหรอก
อืม
เดี๋ยวว่าสักกิโลขายพิเศษเล็ก
เราว่าเด้
อืม
ก็เลยว่าเจ้าถ้าถามเขารถจะเท่าใดก็ได้จักสิจัก <laughs> ราคาเท่าใดจะเอาจะถามกันดอกว่า เออโอเคครับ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 ขึ้นมาเออไปบี้วะสบายใจบี้วะ
ใครว่าบ่หัวสุฟังความในหัวบ่
ว้ายหัวตลอดเวลา
นั่น
อืมฮ่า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 เลย บีสเดอะสตาร์ บักแบนว่าโอ้โหซื่อนี่ข่อยว่าอันซุปเปอร์สตาร์ นึกว่าอายุยังน้อยยังหุ่ม ที่ไหนได้แล้วก็เฒ่าแล้วว่าซั่น เห็นพวกนี้เอื้อนบักบักบัก
เอิ้นบีบีบ่
เอื้อนบักบี้บักบี้บักแบนมาเบิ่งโหแบนบ่กล้าเอื้อนบักเลย
พอดีแล้วบีแบนลง <laughs> อ้าว ไม่มีหลอดไฟแบบนี้พร้อม
ไปบนรถเลย
เอามีเหรอเนาะต่อขึ้นมาใส่ไฟเนาะเออเอาหัวเหน็บซะนะ
ครับ ตอนนี้ผมจะไปขายส่งเหล็กนะครับนี่ครับ
ไฟมันเสร็จแล้ว
ขายเหล็ก เหล็กหนา นี่ครับ บนรถผมนี่ครับ ช่วงนี้ ราคาเหล็กขึ้น นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ
ยางแข็งเลยหมด
เติมลม เติมลมดีเองวันนี้
งวดเลยอัน
ว้าย อัดลม60พุ่นละ
แน่นแน่นสิมาให้แน่น
เขาจะไปส่งที่อำเภอวานอนนะครับนี่ครับ ไม่ได้ไปที่พังโคนนะครับ ส่งวานอน นี่ครับ
ผู้ละอันเด้อ เนี่ย
เอาไปกันเลยนะครับ ถนนก็ เป็นหลุมเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ไปอีกเส้นหนึ่งครับ นี่คือถนนที่ทำงานผมนะครับ ส่วนมากจะเป็นถนนลูกรังครับ ท้องฟ้าวันนี้ก้อนเมฆ ก็เยอะอยู่นะครับ อากาศครึมๆ ก็วิ่งได้เกียร์2เกียร์3ครับ เดี๋ยววิ่งไปอีกประมาณไม่กี่กิโลเมตรไม่กี่เมตรก็ เป็นถนนคอนกรีต ถนนดี เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็เป็นถนนลาดยางครับ ก็ไกลอยู่นะครับไกลกว่าพังโคนนิดนึง นะครับ แต่เหล็กผมเยอะ เขาก็ไม่ ค่อยหักผมนะครับเท่าไหร่ไม่หักเยอะนะครับ ไม่เหมือนที่ พังโคนนะครับ ไม่ขายส่งโคนนี่ ผมรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยเพิ่ม ราคาให้นะครับ ก็หัก ค่าเจือปนอะไรก็เยอะอยู่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ไปส่งที่ วานอนครับ หนักมากเลยครับ น่าจะประมาณตันกว่านะครับ แต่น้ำครับถนน หน้าฝนนะครับ ตรงนี้ก็หลุมไม่ค่อยมีนะครับ ดีถนนดีนิดนึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอของผม ลงทุกวันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทาง Twitter นะครับ ที่กด ถูกใจให้ผมครับกดติดตามให้ผม แล้วก็ทาง YouTube ทาง Facebook ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นสระน้ำนะครับสระน้ำ ทำเกษตรนะครับ ผมจะให้ดูนี่ครับ สระน้ำ ของคนภาคอีสานนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลำน้ำ ด้านข้างก็เป็นทุ่งหญ้าครับนี่ครับทุ่งหญ้า ไปดู ต่อกันเลยครับ เดี๋ยว <coughs> นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับทางเข้าหมู่บ้าน บ้านผมเองนี่แหละครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว จะ ถึงห้วยนะครับ ห้วยที่หาปลา ที่ผมเคยลงคลิป ให้เพื่อนๆดูตอนฝนตกนะครับ ตอนนั้นฝนตก 2-3 อาทิตย์ติดต่อกันน่าจะ2 อาทิตย์กว่าๆครับตกทุกวัน นี่ครับเป็นถนนดีนะครับ ถนนคอนกรีต เมื่อวานนี้ผมลงคลิปก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ คนละเส้นทาง อากาศครึ้มๆครับ ทั่วประเทศ ไปขายแล้วผมก็ต้อง ซื้อกลับมาด้วยนะครับ สองเจ้าเนาะ เพราะว่านัดเขาไว้ครับ เป็นลูกค้า ประจำนะครับ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับ เพราะว่าแถวนี้เมื่อก่อนน้ำท่วมครับ ปีฝนตกดีๆนี่น้ำท่วมถนนบ้านผมนี่ครับท่วมตรงนี้ครับ ถ้าฝนดีน้ำท่วม นี่เป็น ด้านขวานี่เป็นป่านะครับป่าไม้ยูคาลิปตัสนะครับ ที่ของชาวบ้าน เป็นป่านะครับ ป่าน้ำท่วมครับเขาไม่ค่อยปลูกอะไรครับ ที่ว่าง ครับตรงนี้ ที่ผมเคยลงคลิป ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลงไป ลง ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกครั้งน้ำนะครับ ดูยาวๆไปเลยนะครับ ทุกคน เป็นคลิปยาวนะครับ ตรงนี้ผมเคยลงคลิป พามาดูห้วย หนองน้ำตรงน้ำท่วมนะครับเป็น ทางผ่านพอดีครับผมก็เลยแวะมาลง คลิป ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าฝนตก น้ำก็ขึ้นอีกนะครับนี่ครับมีน้ำเดิมอยู่นะครับตรงนี้น้ำไหลแรงมาก พามาดูน้ำครับ นี่ครับ ตรงนี้ผมเคยลงคลิปไปน้ำไหลแรงครับ นี่ครับ ดินพังครับ พังลงเรื่อยๆครับ นี่เป็นไร่อ้อยของชาวบ้านนะครับนี่ครับอ้อย นี่ครับ น้ำไหลแรงอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอนะครับ น้ำลึกมากเลย นี่ครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ท้องฟ้าครึมๆครับ นี่ครับ น้ำท่วมข้าวครับ น้ำลดมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ฝนตกมาก็ขึ้นอีก อันนี้เป็นสะดุ้งจับปลาของชาวบ้านนะครับ นี่ครับ สะดุ้งจับปลา นี่ครับสะดุ้งดักปลาของชาวบ้าน